สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile I T Service นะครับ วันนี้มีเครื่อง macbook air นะครับ เป็น macbook air สิบเอ็ด นิ้ว
เผื่อเผื่อจะได้
ครับผม มา ในการ เครื่อง ช้านะครับ เครื่องช้าแล้วก็เวลาเปิดโปรแกรมเรามันชอบมีอาการค้างนะครับ ลูกค้าเลยต้องการที่จะอัปเกรดนะครับผม อัปเกรดตัวเครื่อง
เยอะไหม
ลูกค้าแจ้งมาว่าอยากจะอัปเกรดในเรื่องของตัว Ram นะครับ แล้วก็อัปเกรดในเรื่องของตัวความจุนะครับ ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเดิมเนี่ย ตัว Ram นะครับจะมีอยู่แค่สี่กิกเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้สามารถอัปเกรดขึ้นมาเป็นตัว สิบหกกิกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สิบหกกิก บัส หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เป็น ดี ดี อาร์ สาม นะครับ แล้วก็ storage นะครับ storage ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้แค่ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเท่านั้นนะครับ ถ้าดูตามของเดิมนะครับนี่หนึ่งสองแปด จี บี นะครับ ส่วนของใหม่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นตัว ห้าร้อยกิกนะครับ ตัวนี้ เป็น solid state นะครับ ห้าร้อยกิกนะครับ อัปเกรดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงตัวโปรแกรมนะครับอยู่ ทีนี้มาดูในเรื่องของตัว Ram นะครับ
มือสองหรือของ
เราจะเปิดผ่าน Activity Monitor นะครับ เพื่อที่จะดูสเปคตัว Ram นะครับ ว่าใช้ไปเท่าไหร่นะครับ เหลือใช้เท่าไหร่ ตัว Ram ด้านบนนะครับ ตรงนี้ Maximum ได้ สิบหกกิกนะครับ ตอนนี้กำลังใช้อยู่ก็เกือบสี่กิกเลยนะครับ ของเดิมเนี่ยก็จะมีอยู่แค่สี่กิกนะครับ เวลาเราทำการรันโปรแกรมนะครับ หรือเปิดเบราว์เซอร์อะไรเนี่ย แค่นิดเดียวนะครับ มันก็ทำให้เครื่องมันค้างช้าไปเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะ เปิดโปรแกรมซ้อนกันได้หลายหลายโปรแกรมนะครับนี่ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ เหลือใช้อยู่อีกประมาณ สิบสองกิกนะครับ สิบสองกิกนะครับผม
อันนี้มันเล็กไป
แต่ไม่รู้ไซส์อะไร
อ่าเหลือใช้ สิบสองกิกนะครับผม
ฟางคู่นี้ก็น่ารักนะ แต่ไม่รู้ไซส์อะไร
เนี่ยก็ เหลืออีก เยอะเลยนะครับ สิบสองกิกก็ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ
เอาอัน ใหญ่มันเล็ก ก็เอาอันใหญ่มาอันนี้
จะห้า
นี่
วันนี้เงียบเหงามาก
วิธี วิธีการอัปเกรดนะครับ ก็จะเป็นการยกเม็ดแรมตัวเดิมนะครับ เม็ดแรมตัวเดิมเนี่ยก็จะมี
เอาอัน
อันใหญ่กว่าอันเมื่อกี้
แบบนี้นะครับ
เอาอันใหญ่
เป็นแรมแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็อัปเกรดเข้าไปในตัวเมนบอร์ดนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดอะไรนะครับสำหรับ
ข่าวจะหมดแล้ว
เครื่องตัวนี้
เสียตังค์
ก็จะมีเม็ดแรมนะครับอยู่ด้านหลังเนี่ยทั้งหมดสี่เม็ดด้วยกันนะครับ เวลาเราทำการอัปเกรดเนี่ยเราก็จะต้องยก เม็ดแรมของเดิมออกนะครับแล้วก็ใส่เม็ดแรม อันใหม่เข้าไปนะครับไม่ได้เป็นซ็อกเก็ต
ช่วยลูกเขาดิ
แบบซ็อกเก็ตแบบถอดเสียบได้นะครับจะเป็นอันนี้จะเป็นแบบบักกีตัว
ลูกมันจะรู้
ตัวชิปนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวให้ดู
แล้วก็ต้องมีการ config ค่านะครับให้ตัวเมนบอร์ดเนี่ยสามารถมองเห็นตัวแรมสิบหกกิกได้นะครับ
คนเดียวมีลูกชายสองคน
เนทไงเนทเพื่อนของโอ
เรียบร้อยนะครับผม
เพื่อนของยิปซียิปโซเอ้ยยิปซี
เออยี่สี่อ่ะ
ก็เสร็จที่เรียบร้อยเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะนำเครื่องส่งให้กับลูกค้าได้ใช้งานนะครับผม ยังไงก็ขอฝากไลฟ์สดนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับอัปเกรดนะครับตัว MacBook นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่อง MacBook ช้าอืดนะครับอยากจะอัปเกรดนะครับก็สามารถทักสอบถามได้นะครับว่ารุ่นนี้สามารถอัปเกรดได้ไหมนะครับใช้เวลาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับสามารถทักสอบถามกันได้ ไลน์ at smile it service นะครับผม โอเคสำหรับนี้นะครับช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆครับสวัสดีครับ